สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดถึงการจัดงานอาริยานะคะ เพราะเราได้เห็นแล้วว่าการจัดงานอาริยาที่ผ่านมาก็เกิดผลทำให้พี่น้องของเรานั้นได้รับการอวยพร เพราะเรารู้ว่าอิสราเอลนั้นเป็นผลแรกของพระเจ้า และเมื่อเราได้นำผลแรกกลับบ้านของพระเจ้า เราก็จะเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายที่เป็นส่วนที่เหลือนั้น เขาก็จะพลอยบริสุทธิ์ไปด้วย เพราะว่าพระเจ้าได้บอกว่าอิสราเอลนั้นเป็นส่วนบริสุทธิ์ของพระองค์ ดิฉันเชื่อว่าประเทศไทยก็จะกลายเป็นส่วนบริสุทธิ์ไปด้วย และคนก็จะได้รับความรอดด้วย เราเองเราได้รู้ว่าการที่เราส่งคนยิวกลับบ้าน หลายคนอาจจะคิดว่าคนยิวนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วเขารวยแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าหลายคนนั้นเขาลำบากมาก เขาไม่มีโอกาสที่จะกลับบ้าน และนี่แหละค่ะที่เรานั้นได้ทำในส่วนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และเราก็ได้เห็นว่าเมื่อเขากลับบ้าน คนที่กลับไปพระเจ้าจะทำอะไรบางอย่างทำให้เขานั้นได้กลับมารู้จักกับพระเมสสิยาของเขา เราได้เห็นการเปิดสถานทูตของอเมริกาที่เยรูซาเล็มนั้น เราได้เห็นภาพของคนยิวและคนต่างชาติจับมือกันอธิษฐานด้วยกัน ดิฉันเชื่อว่าเหตุการณ์นี้กำลังบ่งบอกเราว่า พระองค์นั้นกำลังรื้อกำแพงระหว่างคนยิวและคนต่างชาติลง และทำให้เรานั้นเข้ามาเป็นคนใหม่คนเดียวในพระเยซูคริสต์ค่ะ